สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นมารายงานผลครับ ลีกญี่ปุ่นกลับมาแข่งขันวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 มีผลการแข่งขันดังนี้ครับ ดิวิชั่น 2 ครับ ทีมฮิโมจิ ฮิโมจิของชัชชุอร ชนะใสใส 3-0 เซต ชนะชิบะ ไม่ออกแรงเยอะ ชนะเหมือนเล่นเหมือนซ้อม ด้วยสกอร์ 25-9 25-10 และ 25-16 3-0 เซต เป็นกำลังใจให้กับทีมชัชชุอร โมกศรี ฮิโมจิต่อไป ขณะนี้รั้งเป็นอันดับ 1 ของหัวตารางดิวิชั่น 2 ส่วนดิวิชั่น 1 วันที่ 23 ธันวาคม 2566 ทีมอรันมาเรลพ่ายให้กับคุโรเบะ 2-3 บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ชนะ 3-2 เซตครับ ออกแรงถึง 5 เซตทีเดียวเชียวล่ะ คุโรเบะอควาแฟรี่ชนะไป 3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-19 18-25 19-25 25-16 และเซตสุดท้ายเซตที่ 5 ชนะ 15-11 เป็นกำลังใจให้กับคุโรเบะอควาแฟรี่ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ต่อไปนะครับ ส่วนอีกสาวเก่งอีกคนหนึ่ง NEC Red Rocket ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ที่ญี่ปุ่นและกองเชียร์เมืองไทยผิดหวังแต่อย่างใด พบกับทีมโทเรโร ก็น้องไก่อีกแหละ NEC เพียวๆ ชนะน้องไก่ 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-10 25-16 และ 25-20 ก็ถือว่า 25-10 เนี่ยก็แต้มต่ำหน่อย 25-16 กลางๆ แต่เซตที่ 3 เนี่ย 25-20 ก็พอได้ แต่ว่าแผ่ว ก็เพียวๆ ชนะ 3-0 เซต ส่วนอีกคู่หนึ่ง ฮิตาชิ ทีมของน้องทัดดาวนึกแจ้ง ทีมทัดดาวนึกแจ้งสู้ไม่ไหววันนี้ 23 ธันวาคม 2566 พ่าย PFU Blue Cat 0-3 เซต ด้วยสกอร์ 19-25 18-25 และ 22-25 ฮิตาชิพ่าย PFU Blue Cat 0-3 เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยที่เล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับ ทั้งดิวิชั่น 1 ดิวิชั่น 2 ให้สามารถที่จะทำผลงานได้ดี ติด 1 ใน 4 ของหัวตารางนะครับ บ่าวสองลูกจะนำผลการแข่งขันมาเล่าสู่ฟัง กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ แล้วพบกันใหม่นะครับ